สำหรับเวฟรุ่นนี้นะครับจะเป็นเวฟรุ่นแรกๆนะครับใช้งานมาหลายสิบปีก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับเรามาซ่อมกันนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะมาซ่อมเบาะนะครับ นี่ครับตัวหุ้มเบาะ เบาะขาดแบบนี้ครับ หุ้มผ้าเป็นหุ้มหุ้มใหม่นะครับ นี่ครับ สวมไปเลยนะครับง่ายนะครับนี่ เรียบร้อย
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกหรือ เจเนเรชันใหม่นะครับเราก็พร้อมใส่ใจดูแลนะครับ สนใจนะครับหาอะไหล่นะครับมีทุกเวอร์ชันนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ เอาไปติดตั้งเองที่บ้านก็ได้นะครับหรือจะ ให้เราบริการ จัดการให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็มีบริการให้นะครับ
สองพันเนาะ
เพชรคุณสองนวลสองพัน
จัดชุดนี้ไปหนึ่งชุดใหญ่ๆ
อ่ะใส่รหัสอีกรอบ
เดี๋ยวจะมีกล่องแต่งอีกชุดนะครับ ตามมานะครับโซ่สเตอร์ชุดสี่สองแปดนะครับ แบบเหนียวๆ
สปริง